สำหรับคนที่ติดตามข่าวในช่วงนี้ก็คงจะต้องเห็นนะฮะเห็นข่าวเด็กวัยรุ่น สิบสี่ เนาะที่พาแฟนอายุ สิบเจ็ด ไปตรวจครรภ์เนาะแล้วก็ตัวเองก็ไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำนะครับจนมีนายแพทย์คนหนึ่งมาเจอนะฮะแล้วก็เกิดการทำร้ายร่างกายขึ้นนะครับแล้วก็มีการเปลื้องผ้าแล้วก็ไล่ออกจากโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ไปเจอซองนะครับตอนตามคุณแม่กลับมารับของนะครับเด็กยอมรับว่าอันนั้นเป็นสารเสพติดนะครับและซื้อมาในราคาที่ไม่แพงมากนัก สำหรับใครๆที่ติดตามข่าวนี้นะฮะก็ไม่รู้ว่าจะอึ้งกับ ประเด็นไหนของข่าวนะครับนะก็จะมาชวนคุยกันแล้วกันนะครับแต่อาจจะไม่ได้ชวนคุยในรายบุคคลนะครับนะอันนั้นก็เป็นเรื่องของคดีความกฎหมายอะไรกันไปนะครับแต่เราจะสังเกตเห็นว่านะครับนะปัญหานะครับของพฤติกรรมของวัยรุ่นเนี่ยนะครับมันน่าเป็นห่วงมากเลยณปัจจุบันนี้นะครับในหลายๆที่นะครับจะเห็นว่าเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งเนี่ยนะฮะจะสามารถทำเรื่องที่ดูผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบกับตัวเองแล้วก็ส่งผลกระทบกับคนอื่นเนี่ยนะ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับได้อย่างไรนะฮะจะเห็นว่าถ้าเกิดเรามองข่าวอย่างนี้นะครับปัญหาที่เรามองเห็นก็คือหนึ่งเนาะคุณพ่อวัยใสนะครับก็คือเป็นคุณพ่อตั้งแต่อายุประมาณสักสิบสี่ปีใช่ไหมครับอันดับที่สองก็คือการใช้ สิ่งเสพติดนะฮะอันดับแรกก็คือบุหรี่ใช่ไหมครับลามไปถึงสิ่งเสพติดชนิดอื่นไม่รู้มีหรือไม่มีนะครับนะทุกๆอย่างมันดูพันกันอีลุงตุงนางเลยถูกไหมฮะทีนี้ถามว่า มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเด็กวัยรุ่นทุกคนแหละก็เคยเป็นเด็กมาก่อนใช่ไหมเด็กวัยใสมาก่อนใช่ไหมทุกคนเคยเคยผ่านช่วงเวลาที่เป็นเด็กน่ารักน่ารักมาก่อนนะครับก็คงไม่อยากจะมีใครโตมาแล้วก็ทำไม่ดีใช่ไหมครับแต่ในระหว่างวิธีการเติบโตนั้นนะครับมันเกิดอะไรขึ้นอย่างแรกเลยนะฮะที่คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมีลูกเข้าก้าวข้ามสู่จากวัยเด็กเป็นวัยรุ่นเนี่ยต้องให้ความสนใจก็คือการสอดส่องดูแลพฤติกรรมลูกเสมอภาษาอังกฤษใช้คำว่า supervision นะครับเด็กจะต้องมีผู้ใหญ่เพราะเด็กยังคงเป็นผู้เด็กเนาะเราปล่อยไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ได้เพราะเขาอยู่ในความดูแลของเราเด็กจะต้องมีผู้ใหญ่คอยสอดส่องดูแลพฤติกรรมเสี่ยงเสมอเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดพฤติกรรมเสี่ยงแล้วนะฮะและปล่อยผ่านจากพฤติกรรมเสี่ยงเล็กๆมันจะกลายเป็นพฤติกรรมเสี่ยงที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและพอมันใหญ่ขึ้นถึงจุดหนึ่งอาจจะใหญ่จนเกิดปัญหาและอาจจะผิดกฎหมายได้ทำไมถึงบอกอย่างนั้นล่ะก็คือบางคนบอกว่าพฤติกรรมอย่างเช่นนะฮะการไม่ไปโรงเรียนของลูกเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะแค่การไม่ไปโรงเรียนนำไปสู่อีกหลายอย่างมากมายใช่ไหมครับโดดเรียนไปทำอะไรโดดเรียนมีกลุ่มเพื่อนเป็นใครกลุ่มเพื่อนพาเขาไปทำอะไรบ้างเริ่มต้นจากสารเสพติดชนิดเล็กน้อยนะฮะอย่างเช่น บุหรี่สุราโดยเฉพาะสุราเนาะก็อาจจะทำให้ความยับยั้งชั่งใจนั้นไม่ดีก็จะนำไปสู่นะสิ่งที่เรียกว่ายาเสพติดชนิดอื่นๆตามมานะครับถ้าลูกมีแฟนและนะฮะคุณพ่อคุณแม่ไม่สอดส่องดูแลแน่นอนนะฮะ การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยก็ต้องตามมาใช่ไหมครับนะเมื่อมีเพศสัมพันธ์ตามมาและถ้าป้องกันกันไม่ดีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็จะตามมาใช่ไหมการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นหรือวัยใสก็จะตามมาเห็นไหมทุกๆอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆที่ขาดการสอดส่องดูแลดังนั้นคุณพ่อคุณแม่จะต้องสอดส่องดูแลลูกเสมอแต่ไม่ต้องถึงขนาดแบบเกาะบ่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะฮะแต่สอดส่องดูแลในระยะที่ปลอดภัยนะครับและนะฮะ สามารถดูแลพฤติกรรมเสี่ยงนั้นได้อย่างเหมาะสมนะครับแน่นอนแหละวัยรุ่นเขาอยากมีชีวิตส่วนตัวเขาต้องออกไปสร้างอัตลักษณ์เขาต้องมีกลุ่มเพื่อนเขาต้องมีไอดอลที่เขา ชื่นชอบแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณพ่อคุณแม่จะปล่อยให้เขาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวแบบเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเด็กก็คือเด็กวัยรุ่นก็คือวัยรุ่นครับวัยรุ่นนะยังขาดประสบการณ์ชีวิตยังขาดความยับยั้งชั่งใจอะไรบางอย่างนะครับและบางทีเนี่ยหากกำกับดูแลตัวเองไม่ได้มันก็จะออกนอกลู่นอกทางใช่ไหมครับและเมื่อออกนอกลู่นอกทางเล็กน้อยคงไม่เป็นไรอะนะครับเช่นแบบโดดเรียนบางคาบสำหรับตัวเองนะก็คิดว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นแต่ หาก ทำจนเป็นนิสัยหรือคุ้นเคยและรู้ว่าทำไปก็ไม่เกิดอะไรไม่มีใครสนใจไม่มีใครมองเห็นเขาก็จะทำอีกทำซ้ำและหนักขึ้นเรื่อยๆดังนั้นนี่เป็นเรื่องของผู้ปกครองนะครับที่จะต้องดูแลเสมอเพราะเด็กวัยรุ่นนั้นยังคงเป็นวัยรุ่นนะครับมีแฟนได้นะไม่ได้ว่ากันแต่คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องสอดส่องดูแลนะครับหากมีแฟนก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเองเนาะผู้ชายให้เกียรติผู้หญิงผู้หญิงป้องกันตัวเองไม่ให้ตั้งครรภ์นะครับไม่ไปอยู่ในที่ระโหฐานกับ กันสองต่อสองเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่กันสองต่อสองความเสี่ยงมันเกิดขึ้นแต่หากความเสี่ยงนั้นเนี่ยนะครับนะเลี่ยงไม่ได้ถึงแบบวัยนี้อยากจะมีแล้วนะครับในวัยที่ก็ต้องป้องกันตัวเองให้เป็นนะครับป้องกันการตั้งครรภ์ให้ได้นะฮะป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ให้ได้นะฮะและนะรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองทำและคนที่ต้องรับผิดชอบนั้นนะครับก็คือคุณพ่อคุณแม่ด้วยในหลายประเทศนะครับหากเยาวชนนะครับทำเป็นอาชญากรในเยาวชนนะครับหรือทำผิดกฎหมายคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องรับผิดแต่ในประเทศไทยก็จริงๆต้องรับผิดด้วยแหละนะครับแต่การบังคับใช้กฎหมายไม่รู้ได้เต็มที่แค่ไหนนะครับนะเพราะฉะนั้นเด็กไปอยู่สถานพินิจคุณพ่อคุณแม่ต้องติดคุกไหมอันนี้เป็นคำถามนะฮะที่ ไม่รู้สิตัวบทกฎหมายหรือสังคมต้องให้คำตอบด้วยนะครับดังนั้นก็เป็นฝากมาชวนกันคิดนะครับหากใครมีลูกวัยรุ่นอย่าลืมสอดส่องดูแลพฤติกรรมนะทำบ้านให้ปลอดภัยนะครับให้ลูกวัยรุ่นนั้นนะฮะสบายใจที่จะพูดคุยกับเราได้ทุกอย่างนะฮะฟังให้เยอะเข้าใจให้มากฟังเพื่อเข้าใจเนาะอย่าเพิ่งฟังเพื่อตัดสินหรือฟังเพื่อสอนเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัดสินหรือสอนปุ๊บเราอยู่คนละข้างกันแล้วเขาก็จะไปหาคนที่เข้าข้างเขาแต่หมายความว่าฟังเพื่อเข้าใจเนี่ยไม่ได้เข้าข้างทั้งหมดนะครับเข้าใจอยู่ข้างๆเขาเออป๊าป๊าเข้าใจแม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ต้องสอนเนาะด้วยประสบการณ์ของผู้ใหญ่ที่เขาบอกว่าเราอาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ยไอ้น้ำร้อนของเราเนี่ยมีบทเรียนอะไรให้ลูกฟังบ้างหรือ ดูจากข่าวแบบนี้ก็ชวนลูกคุยได้นะครับว่าคุณพ่อคุณแม่เห็นอย่างไรผลเสียผลดีอย่างไรและอย่าลืมฟังลูกด้วยว่าลูกเห็นอย่างไรกับข่าวอย่างเช่นมีข่าวปุ๊บชวนคุยถ้าลูกเห็นแล้วโอ้ทัศนคติลูก เป็นไปอย่างเหมาะสมตามตามตรรกะแล้วก็อายุอ่ะก็สบายใจได้ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับแล้วเราอาจจะใส่ไปนิดนึงนะบอกว่ามีแฟนป๊าป๊าไม่ว่านะแต่ต้องดูแลตัวเองดีๆนะฮะผู้ชายคิดเรื่องการมีแฟนกับผู้หญิงคิดเรื่องการมีแฟนอาจจะคิดใน concept ที่ต่างกันดังนั้นอันนี้ต้องดูแลเสมอนะครับนะขอให้ทุกคนเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขนะครับฟังข่าวแล้วก็เครียดเนาะแต่อย่าไปเครียดเกินไปนะเออตัวเองก็เครียดเหมือนกันไปแล้วสวัสดีครับ